พ้นหางทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมยาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกนันต์เหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสดา มองทรงคุณานุคุณพลันรำพัน ด้วยเดชคุณข้าพิวาน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาธินิมมิตาสาวุธันตัง ตรีเมขลังอุทิตาโค รัสเสนามารัง ทานาทิธรรมมาวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเต ชายสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทาวิสุนทศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพหุภา หุวิชาวิชินขลัง ขีทีริเมขลประทัง พช เหียมกะเฮิมหาน แสงเสสาราพุทธประดิษฐ์ กาลคินจารอนราม รุงพลพหลพายุหปาง พระสมุนทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทาสุชินนาราชา พระปราบพหล พายุหมารมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมมาวิธิกูล ชนะนมโนตัง ด้วยเดชะสันจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพาลสยาม ชัยสิทธิทุ่งวาน ถึงแม้จะมีอาริวิเศษ พาลเดชะเทียมมา ขอไทยผจญพิชิตคาน อาริแมนมุนิน ทร
จารย์เก่าเด็กหญิงณัฐธิดายุทธแสน เด็กหญิงระวิภาชื่นตระกูลชัย เด็กหญิงปิยพรกำลังแข็ง เด็กหญิงวริชยาบุญฟั่น และคุณครูผู้ฝึกสอนนางสาววิภาดามโนสาร และนางสาวมันธนากาแก่น เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการบรรยาย ธรรมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนชนะเลิศ ในการประกวดบรรยายธรรมช่วงชั้นที่สามนะครับในระดับมัธยมศึกษา
ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันมาฆบูชา มาบรรจบ ตั้งจิตนบพระพุทธองค์ผู้ทรงศรี เป็นแสงธรรมนำทางสว่างชีวี ทำความดีให้เป็นสีแก่โลกา แสงอาทิตย์สาดส่องโลกให้สว่างไสวได้ฉันใด แสงแห่งพระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันมาฆบูชา ย่อมสาดส่องสู่หัวใจของเหล่าสัตว์โลก ให้มีความสงบร่มเย็นฉันนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ แสงธรรมไม่เคยหลับไหล ตราบใดที่ใจเราต้องการ นับเป็นความโชคดีอย่างมหาศาลของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบแสงแห่งอริยสัจสี่ และทรงมอบแสงสว่างนำมาสู่ชาวโลก นับว่าเป็นวันที่โชคดีที่สุดในชีวิต เรียกว่าวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม หรือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ เพราะนี่คือแสงธรรมที่สว่างกว่าแสงใดๆในโลก และเป็นแสงธรรมแห่งความหลุดพ้นจากกองทุกข์ ซึ่งเราทั้งหลายย่อมประจักษ์ได้เป็นอย่างดี เพราะแม้บัดนี้ กาลเวลาจะล่วงมาถึง สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม การตรัสรู้ธรรมของพระพุทธองค์ ก็ยังเป็นพระอริยสัจธรรม เป็นความจริงแท้ที่ได้รับการพิสูจน์มาทุกยุคทุกสมัย ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ได้รับความสุขที่แท้จริงในชีวิต ในวันมาฆบูชานี้ ชาวพุทธทั่วโลกต่างน้อมรำลึกถึงพระพุทธองค์ ผู้มีชัยชนะเหนืออำนาจโลภะและโทสะ ซึ่งเป็นสิ่งร้อยลัดให้มนุษย์ต้องตกอยู่ในวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ วันนี้เราสว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงแห่งธรรม อันเป็นแสงแห่งปัญญา ก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณี และกลายเป็นวิถีชีวิตแบบไทย ซึ่งเราทั้งหลายต่างภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ประเทศไทยเรามีพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลก ยากที่จะหาประเทศอื่นใดมาเปรียบเทียบได้ ซึ่งพลานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ส่งผลให้บ้านเมืองของเรามีความสงบร่มเย็น ผู้คนต่างทำความดี เพราะพระพุทธศาสนาสอนให้ละบาป ทำแต่ความดี พระพุทธองค์ยังชี้เส้นทางบรรเทาทุกข์ ชี้เส้นทางสุข ให้เราได้เดินอย่างเกษมสาร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ เริ่มต้นทำความดี ในวันมาฆปุณณมี ชีวีย่อมสว่างไสว เหมือนเงาจันทร์ที่เกิดจากความนิ่งของน้ำ ย่อมเปล่งประกายแสงให้เจิดจรัสในยามค่ำคืน แสงธรรมนำทางสู่วิมุตติ แสงสูงสุด งดงามอันสดใส แสงสีทอง เลิศล้ำอันอำไพ แสงรัตนตรัย เลิศล้ำแห่งแสงธรรม แสงธรรมแห่งอริยสัจสี่ได้แผ่บนโลกใบนี้ หากใครได้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะทำให้ได้รับความสุขที่แท้จริง ประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คือเข้าใจว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเกิดจากความคิดของตนเอง เมื่อเห็นทุกข์เป็นสิ่งธรรมดา ก็ไม่มีอะไรมาทำให้ทุกข์ได้อีก เพราะรู้เท่าทันทุกข์นั่นเองค่ะ สอง สมุทัย คือสาเหตุแห่งทุกข์ หลวงพ่อชาจึงกล่าวไว้ว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย อนิจจัง สุข ทุกข์ เกิด ดับ ทับไว้ แล้วทำใจให้ปล่อยวาง สาม นิโรธ คือการดับทุกข์ การเข้าถึงสุข ปลุกจิต คิดผ่องใส ดับกิเลส เหตุมีที่จิตใจ ดับอาลัยให้หมดปลดปล่อยวาง สี่ มรรค คือทำให้เจริญ สติมีไว้ให้ตรอง สมองมีไว้ให้คิด ถ้าอยากมีชีวิตที่เจริญ ก็เลือกเอาว่า เรานั้นจะเก็บหรือจะปล่อย ถ้าเก็บก็ทุกข์ ถ้าอยากมีความสุขก็ต้องปล่อยวาง ดำเนินทางสายกลาง แล้วชีวิตเรานั้นก็จะมีแต่ความสุขค่ะ วันนี้พระพุทธองค์ได้มอบแสงธรรมอันล้ำค่า อันเป็นแสงธรรมนำชีวิต เรามาทำจิตใจให้ใส ทำใจให้สงบ เราก็จะค้นพบแสงสว่างแห่งธรรม ดุจดังแสงอันเจิดจรัสในวันมาฆ บูชาที่สว่างไสวได้อย่างไม่มีวันดับแน่นอนค่ะ แสงเทียนนำทางสว่างให้ชีวิต แสงความคิดนำจิตให้ผ่องใส แสงธรรมนำปัญญาส่องจิตใจ สว่างไสวในวันวิสาขบูชา
การบรรยายธรรมนะครับโดยการ บรรยายธรรมในช่วงชั้นที่สามระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากเด็กหญิงกัญญารัตน์สุภาพนะครับจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีที่ ครับหลังจากนี้นะครับจะเป็นการรับ เกียรติบัตรนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านประธานในพิธีนะครับจะเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆที่ชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ระดับประถมศึกษาประเภทหญิงหญิงล้วนโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุภานีบุตร เด็กหญิงวรรณ ดาจานเก่านะครับเด็กหญิงณัฐธิดายุทธแสน เด็กหญิงระวิภาชื่นตระกูลชัยเด็กหญิงปิยพรกำลังแข็งเด็กหญิงวริชยาบุญฟันและอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับนางสาววิภาดามโนสาร นางสาวมันธนากาแก่นจากโรงเรียนมัธยมวิทยาจังหวัดลำปางขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง
นะโมด้วยกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอเต มยัง ภันเต สุจิระ ปรินิพพ อัมปิ ตังภควันตัง สารนังคัจฉามะ ธัมมัจจะ สังฆัจจะ พุทธมามกาสิโน สิกโข ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นสรณะที่นับระลึกนับถือ ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน คือผู้นับถือพระพุทธเจ้า
และนางลลิตาประชุมฉลาดนะครับเป็นผู้รับมอบขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณท่านประธานพิธีและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ขอบพระคุณทุกท่านด้วย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท
เอ เต ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม ทันติอายุวันโน สุขังภะลัง
อาตรา
ดาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิ
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันพุทธรูปองค์ใหญ่ ยืนขึ้นนะยืนขึ้นมาจะได้จำภาพได้ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง มาฆปุณณมี สัมปัตตา มาฆนักขเตนะ ปุณณจันโท ยุตโต ยัตถะ ตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จตุรังคิเก สาวกสันนิปาเต โอวาทปาติโมกขัง อุทิสิ ตถาหิ อัฏฐเตระสานิ สัพเพสังเยวะ ขีนาสวานัง สัพเพเต เอหิภิกขุกา สัพเพปิ เต อนามันตาวะ ภควโต สันติกัง อาคเต เวรุวเน กลันทะ กะนิวาเป มาฆปุณณมิยัง วัฏมานะ กัจฉายายะ ตัสมินจะ สันนิปาเตภควตา วิสุทธุโปสถัง อากาสิ อะยังอัมหากังภควโต เอโกเยวะ สาวกสันนิปาโต อะโหสิ จตุรังคิโก อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ สัพพสังเยวะ ขีณาสวานัง มะยันทานิ อิมัง มาฆปุณณมี นักขัตตะ สมะยัง จักการะ สะทิสัง สัมปตา จิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตัง อนุสรมานา อิมัสมิง ตัสสะภควะโต สักขิภูเต เจติเย อิเมหิ ทีปะ ทูปะ บุปผาทิ สักการเรหิ ตังภควันตัง ตานิจะ อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ อภิปูชยามะ สาธุโนปันเตภควา สาวกะสังโฆ สุจิระปรินิพุตโต โคเนหิ ภระมาโน อิเมสกการเร ทุกขตะ ปันนาการะภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ วันนี้ ประจวบวันมาฆปุณณมี เพ็ญเดือนสาม พระจันทร์เพ็ญ ประกอบด้วยมาฆฤกษ์ ตรงกับวันที่ พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยองค์สี่ประการ ครั้งนั้นภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ อุปสมบทด้วย เอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่มีผู้ใดเรียก มาประชุมยังสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ณเวฬุวนาราม เวลาตะวันบ่าย ในวันมาฆปุณณมี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงธรรมวิสุทธอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ณที่ประชุมนั้น การประชุมสาวกสงฆ์ ด้วยองค์สี่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แห่งเราทั้งหลายนี้ ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ บัดนี้เราทั้งหลายมาประจวบมาฆปุณณมี นักขัตสมัยนี้ จึงคล้ายกับวันจตุรงคสันนิบาตนั้นแล้ว มาระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแม้ปรินิพพานมานานแล้วจะเคารพบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย มีเทียนธูปและดอกไม้เป็นต้นเหล่านี้ ในสถานที่นี้ซึ่งเป็นพยานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยสาวกสงฆ์แม้ปรินิพพานนานแล้วยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลายจงทรงรับสักการะบรรณาการคนยากเหล่านี้ของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ในโอกาสนี้ขอเมตตากราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางองค์ประธานสงฆ์
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิ